สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเบิ่งตลาดน้อยพี่น้องเอ้ย เดินบ้านหน้าพี่น้อง ตอนเช้าตี 5ช่วงนี้ก็ได้ สาธุพี่น้องตลาดน้อยตลาดน้อย หลายขนาดเพื่อว่าสิออกไปแต่ละจุดมุมบ้านให้บ้านมันแล้วแต่ไปเลาะขายพี่น้อง หลายกระดอกเขาสาธุ <coughs> อยู่ตลาดปากซองพี่น้องนี่ ซองเมือง สองคอนพี่น้อง ตอนนาเขต หลายพี่น้องตลาดน้อยสุดยอดเลย โอ้ ในตลาดเพิ่นมาเอาเครื่องเพิ่นกำลังสิออก โอ้ หลายผู้ ก็หลายพี่น้องเอ้ยย่างมาทางนี้ นี่อันนี้สิเป็นสินลายคันนี้สิลายกับหมู่พี่น้อง อันนี้สิสองชั้นสามชั้น จะไปรอค้างได้สองชั้นจ้ะนะ
นอกแถวนักกระดานน้องให้ก็
ไปทางนั้นบ่
ทอดเออ
เพราะเขาไปขายแถวบ้านนะว่ากับมีชั้นหนึ่งนั่นน่ะนะอันนี้สองชั้นลายดิพี่น้องเอ้ย
ออกหลายบาท
เครื่องลาย เออ ไม่ว่าอันเฮาแล้วแหละอันนี้นั้นยังถามกันบ่รู้ว่าถามให้มันแจ้งยังออกบ่เลยได้
ถามมันเสียงยังออก
เออเขาเห็นในห่างกับสี่หาคันนั้นโน่นในบางคอยมันก็ดีก็จะไปพักนะฮะเนาะ
เออภาษามัน
เพราะมันยังมืดเนาะ
พอดีเห็นหุงเข้าไปด้วย
แต่ลางคนลางคันน่ะเห็นผมอยู่ในบ้านนั้น อิหยัง บ้านนั้นวิทย์น้องนกเขียนเข้าไปเด้
เออ
ไปแล้วลางคนเนาะแต่มันยังมืดโพดเขาว่านี่ แต่ละคือว่าคอยเลาะเนาะ
เออ
ลายอันนี้เนาะเพิ่นเปิดตลาดแต่จังโมงบ่
แต่2 โมง 12 โมงบ่ายโมงครับ
เปิดเพิ่นเปิด
เปิดเออ
เออแล้วคือเฮามาฮอดจังโมงเนาะเพิ่นคืออายมาฮอด2
2โมง
โมงแล้วฮอดพี่บ่
2 โมงหอดไปเบิด
มันจะเป็นแบบแต่ละห้านได้นี่เครื่องแม่นบ่เอาแต่ละห้านหรือว่ามีห้านเดียวเขาจัดไว้ให้บ่
บ่มีตุ่มเดียวได้ตลาดลุมของขนม
อันเครื่องนี่ได้
เออมาเนาะเขาตลาดนะของกินของอยากเด้
เออ
ก็ไปกันอยู่ตรงที่ช่องตลาด
เอาสองตลาดแล้วเอาหมดสองหม่อง
เอาไว้ซองหมอง
เพิ่นสิเป็นแบบเพิ่นสิจัดเครื่องไว้เนาะคือสิไว้เนาะ
เออตัดเครื่องไว้มาเอาดู
อ๋อ แล้วเขาก็มาเอาอันเอาแต่ละคนจองไว้บ่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดไว้หลายแล้วก็ซื้อ
บ่ได้จองมีแต่เขามาเอาโลด
เออ
คนก็จองไว้ก็มีพวกเขามาสวย
เนาะพวกเขาเจ้าอันมีนะเขาเจ้าก็จองเนาะ
เออคนก็จองเขามาสวยเลยอย่าบ่ทัน
มันหนักอันนี้เนาะหนักก็ได้เอาอันเฮ็ดค่าค้ำอีกได้นี่เนาะ
เออค่า
ค่าค้ำเสริมได้เนาะ
คำเสริม
ว่าของเราน่ะมันหลายเด้พี่น้องไอ้มันสองชั้นมันมีกระตาแบบเราขายหลายอย่างนะ หลายอย่างกว่าอันคันแต่ละคัน โอ้หลายเอาเฮาสิเลาะหาตลาดง่ายขอบใจหลายๆ พี่น้องเราเข้าตลาดมาเลย ตอนเช้าๆพี่น้องตี 5ตลาด บ้านปักซองพี่น้องเอ้ย โอ้เข้าตลาดก็ชื่นมืดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าเฮา เลาะตลาดนี่มันแบบ เฮามาเลาะตลาดแต่เช้าเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งหาลุ้นนำกันพี่น้อง มาฮอดตลาดทางในพี่น้องตลาดสดแต่เช้าๆตี 5คนหลายเนาะ <coughs> แต่เช้าที่เราสิบ่มีคนหลายพี่น้องแห่งกระเต็กหลายซื้อแบบโอ้ม่วนเลย โอ้พี่น้อง <coughs> ฮะ ซื้อขนม ซื้อแล้วมาใหม่นะ หาวยังงามๆพี่น้องเอ้ย
หาวนอนอยู่
<laughs> มื้อเช้าก็แล้วว่าสิมีหลายเนาะผู้คน
มาห้ามา
ผู้ซื้อกับข้าวนะหลายกว่าบัดทางนอกแล้วเพิ่นไม่เปิดประตูหลายเด้มาทางว่าทางโกงเจอพวกพี่น้อง
คนหลาย
เอามาทางในหลายๆกระดอกคนโอ้คึกคักคึกคืนขนาดตลาดเช้า
เอ้ย อ๋อถูกแล้ววะ
ตลาดเช้าพี่น้องคักอะไร
ตะเวนถ้าได้ขึ้นสำหรับตลาดแล้ว
รอตลาดตะดึกตะดื่น แล้วจุดประสงค์ปะ รอแต่เช้าจุดประสงค์ยังจะไปแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่นก็ได้
ทางไกลพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกงาน อันนี้คือบ่ไม้เกาย่าง จากไปเสริมดวงพี่น้อง เสริมดวงเสริมบารมี
อยู่
โอ้ไกล
ไกลเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะได้ไปแต่เช้าพี่น้อง
100 กว่ากิโลพุ่นล่ะพี่น้อง100กว่ากิโล
เออ
บ่ได้อัดคลิปไปนำเนาะ
<laughs> ไปละ เป็นน้ำหวาน คักขนาด ซื้อกระหุงแต่เช้าแท้ ซื้อกระหุงแต่เช้าแท้ ไปเข้ากล่องบ่
ข้าวมันไก่
อืม
ข้าวไข่พะโล้
เออเพิ่นว่าอยากได้ได้ก็ได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดของกินไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้ ไข่พะโล้ก็มี
พะโล้เนี่ยเธอจะเอาเขานั่นบอก
เป็นเยื่อกระปุ่นนั่น โอ้เยื่อกระปุ่นคักเยื่อกระปุ่น ຊື້ເຂົ້າ ໄປ ຊື້ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊື້ເຂົ້າ ຊື້ເຂົ້າເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍກັບເດີ ໄປແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກໄປຕະຫຼາດອີກແລ້ວ ເລາະຕະຫຼາດແຕ່ເຊົ້າໆ. ມີຈຸດປະສົງຄືມາບ້ານນອກວ່າຫັ້ນລະ ເຮົາຊິໄປເອົາໝາກໄມ້ເກົ້າຢ່າງໄປຫາເສີມດວງພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໂອ້ ລຳໄຍ ມີແຕ່ໝາກໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກໃຫຍ່ໆ.
ຊື້ຫຍັງ?
ຮະ?
ມາຊື້ຫຍັງ?
ມາແຕ່ເຊົ້າແທ້ຈ້ະ <laughs> ມາຊື້ໝາກໄມ້. ເອີ ລາວຂາຍຕະຫຼາດນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວໄປເຕີມນ້ຳມັນໃຫ້ເຮົາຕະຫຼອດເລີຍນີ້ນະ ເມື່ອກີ້ນະ. ເອີ ບ້ານໜອງຜື ເຮົາໄປເຕີມນ້ຳມັນນຳຕະຫຼອດ. ເອີ ລາວລົງໄປລະ ແບບວ່າລາວລົງໄປແລ້ວພໍດີມັນບົກຫັ້ນນະ ຄືດາ ລາວກໍໄປເຕີມຫັ້ນເລີຍ.
ເອີ ມັນໄດ້ມາຕະຫຼາດ.
ຮະ?
ມາຄືໄດ້ອອກ
ລາວໄມ່ມາຫຼາຍ.
ມັນຊິຖາມມາ.
ໂອ້ ກັບອອກມາຮອດບາດນີ້ກໍຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຍັງຫຼາຍຄັນເຕີບຄືເກົ່າຢູ່ໄດ໋ນີ້. ນ້ຳໝອກເທົ່າກັບຝົນພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໝອກເທົ່າກັບຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດນ້ອຍຫຼາຍໆ ແຕ່ທາງໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນວ່າຕະຫຼາດນ້ອຍ. ມັນອອກໄປຫຼາຍຄັນໄດ້ແລ້ວລະ. ໂອ້ ນ້ຳໝອກໜ້ອຍ ຈຸດຊັດຈຸດຊັດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນັ້ນຕິດເພງບໍ່ຄັນນະ?
ຮະ?
ຄັນນັ້ນຕິດຟັງເພງ.
ເພິ່ນໄປຫາທາງໜອງໄຫເພິ່ນໄດ້ຕອນນີ້ນະ ໄປຖາມເພິ່ນເມື່ອກີ້ນີ້ ໄດ້ເພງໄດ້ເປີຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າໂທ້ ມ່ວນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ຍັງເຊົ້າ ຍັງມາເລາະຕະຫຼາດແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ເອີ ຕະຫຼາດບ້ານປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຽງລົດລະສະຕາດແລ້ວ ລະຊິໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄັກໆໆ. ໂອ້ ມີເພງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດເພງໄວ້ນຳໄວ້ ເປີດເພງໄວ້ນຳ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ມັນມີຄວາມສຸກເນາະ. ແມ່ນ ເປີດໄປນຳມັນກໍອາລົມມັນເນາະ ມັນມີເພງມັນກໍອາລົມມັນກໍຕ່າງຫາກອີກເນາະ. ອາລົມອີກເທື່ອໜຶ່ງອີກ ມີເພງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມ່ວນເດ້. ໂອ້ ເປັນໂຍະເປັນຍ້ອນກໍໄດ້ເດ້ນີ້.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຈຸດໝາຍໝ່ອງທີ່ເຮົາເລາະຕະຫຼາດເຊົ້າ ເຮົາຊື້ໝາກໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຮອດໝ່ອງຮອດບ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ນະ. ແຕ່ເຮົາກໍທັງຖ້າພະອາຈານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປວຽກໄປທຸລະຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄປວຽກສະຫວັນ ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ມາ ພໍດີເຮົາກໍມາເຫັນເພິ່ນກຳລັງແຕ້ມຮູບ ວາດຮູບພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮູບສຽນພະ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົາເອີ້ນກໍຫົວພະຫັ້ນນະ. ນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊິເຮັດອີກອົງໜຶ່ງ. ກຳລັງຂຶ້ນຕົ້ນພີ່ນ້ອງນີ້. ໄອ້ຊິເຮັດຫຍັງໂຕນີ້ອ້າຍ? ແຕ່ຂີດນີ້ ຂຽນເປັນຕົວໜັງສືບໍ່ນັ້ນນະ? ແສງແມ່ນບໍ່? ນັ້ນ ນ້ອງເຮົາກໍເກັ່ງຫຼາຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຍັງບໍ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຍັງອ່ານອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ວ່າເປັນແສງ. ສີມືລ້ວນໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເດ້ ຕົວເພິ່ນນີ້ເພິ່ນກໍຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນແຕ້ມຮູບຫົວພະຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້
ມັນຊິພໍຢູ່ບໍ່ແລະ
ສີມື ເນື້ອທີ່ນະ. ເພິ່ນແຕ້ມໃສ່ໃນຝາພີ່ນ້ອງ ຝາຜະໜັງ. ເພິ່ນເຮັດຫ້ອງອົບພີ່ນ້ອງ ນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫ້ອງອົບ ເພິ່ນຫ້ອງອົບສະໝຸນໄພ. ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາໃນວັດແຫ່ງນີ້ກໍມາອົບສະໝຸນໄພເພິ່ນວ່າບາດນີ້. ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທົ່ວໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຂີດຈາດຂີດຈີດໄປລະເປັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບມີພອນສະຫວັນຫັ້ນນະ ເວົ້າງ່າຍ. ແສງທຳ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ແສງທຳບໍ່ນີ້?
ຕົວໝໍແລ້ວວ່າ.
ຮະ? ໂຕອັນ ບໍ່ແມ່ນຕົວທໍ່ບໍ່ໃຊ່?
ບໍ່ ເພິ່ນທຳມັນໃສ່ຕົວໝໍ.
ອໍ ຖາມເບິ່ງເພິ່ນແລ້ວ ຈັ່ງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ອ່ານຍັງບໍ່ຖືກຕອນນີ້ <laughs> ຖືກແຕ່ຕົ້ນແສງ.
ກ່ອນ ລ້າງໄປກ່ອນ.
ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດລ້າງໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຮຽນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່ານີ້ເພິ່ນເຮັດແບບວ່າແຕ້ມໄປແລ້ວເປັນເອງພີ່ນ້ອງ ສີມືເພິ່ນເກີດຂຶ້ນເອງຈາກໂຕເພິ່ນເອງເພິ່ນນີ້ ແຕ່ເບິ່ງສຶກສາເອົາແລ້ວກໍເຮັດເພິ່ນວ່າ.
ພໍ.
แสงธรรมนำทางพี่น้องเอ้ย เฮาอ่านว่าจังซี่ เรียบร้อยแล้ว ถ่านพี่น้อง เพิ่นเอาถ่านเฮ็ดได้ ถ่านแต้มได้เนี่ย เอาถ่านอันโตเฮาดังไฟหั่นแหละ จูดไม้ดำๆหั่นนะ เพิ่นมาแต้มนะ เป็นฮูปเสย หยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นมาก็ได้เพิ่นว่า ความพยายามเพิ่นเป็นธรรมดาพี่น้อง แต่คันเฮาเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง
ได้อยู่
เฮาเฮ็ด <laughs> สิเฮ็ดได้ แต่มันบ่เป็น จะไปขึ้นต้นได้ บาดสิได้ สมมุติว่า คือว่าแล้วตาสิไปเฮ็ด สิไปเริ่มได้ สิเป็นตา เป็นหัวแบบ สิเป็นทรงใด เป็นหูอิหยังอีหยาอยู่หม่องนั้นหม่องนี้พี่น้อง
อย่าง
ต้องวาดออกเบิดซะก่อนในหัวเพิ่น เพิ่นจังสิแต้มได้ เฮานี่นะ คิดว่า อันนี้จับไปเฮ็ดโลดบ่ได้ดอกนี่ ตาหม่องนี้ หัวหม่องนี้ เพิ่นชินเพิ่นเคยเด้พี่น้อง เบิ่งไกลๆบ่ พู้นเบิ่งไกลๆพี่น้อง เห็นแจ้งเลย เออ เฮาเบิ่งไกลให้ตอนนั้นแฮงแจ้งเนาะ คือจังว่า เป็นไปว่ารูปร่างก็แจ้งขึ้นหั้นนะ โอ้ งามพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง